ปวดท้องประจำเดือนเนาะผู้หญิงเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือนให้คุณนึกถึงสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็คือโกฐจุฬาลัมพาคุณไปนำเลย โกฐจุฬาลัมพานะ ต้นตรงต้นรวมใบเขาอย่างนี้นะนำไปตากแดดให้แห้งนะ หลังจากนั้นหลังจากนั้นนำมาต้มกับน้ำหนึ่งกำมือน้อยๆนะสิบบาท ต้มเมื่อเดือดแล้วทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีคุณยกขึ้นมาดื่มกินเถอะเช้าแก้ว เย็นแก้ว อือหือสามารถแก้ปัญหาการปวดประจำเดือนให้คุณได้ดีมากๆเลยนะ คลิปนี้เนี่ยแนะนำทุกท่านทำตามได้เลยปลอดภัยหายห่วงนะ สุขภาพนะ ถ้าคุณเห็นเบญพชระเมื่อไหร่นะ คุณต้องนึกถึงอาการหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยมันเพลียมันเปี้ยไปหมดจะเดินขึ้นบันไดจะทำอะไรมันไม่ไหวไปหมดนะ ได้ตรวจเช็คคลื่นหัวใจก็แล้วปอดก็แล้วเป็นปกติ คุณสงสัยไหมว่าคุณเป็นอะไร เนี่ยเป็นอาการที่แบบถ้าคุณปล่อยละเลย คุณอาจจะเรื้อรังนะ เป็นโรคร้ายได้เลยนะ พี่หมอมีหลายท่านมาให้คำแนะนำปรึกษานะ หายได้ดีมากๆ คุณอยากหายจากอาการกรณีดังกล่าวแล้วหรือยัง เมื่อไหร่ที่คุณอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถโทรเข้ามาได้โทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชระค่ะ